นี้เราขอยอมรับ
Jesus bore our sins, sickness, desire, disease,
ว่าพระเยซูแบกความบาปของเราโรคภัยไข้เจ็บของเราค
fear, ignorance,
วามกลัวของเรา
unforgiveness,
การทนทุกข์ของเรา
sacrifice there for us.
การความผิดบาปของเราทรงรับแทนเราไว้
Everything on the cross.
บนไม้ กางเขน
Yes, Lord, we believe that Jesus
ใช่พระเจ้าเราเชื่อว่า
was broken for us.
พระกายของพระคริสต์แตกหักเพื่อเรา
We praise and thank you for Jesus.
เราขอขอบคุณพระองค์
Glory your name, Jesus.
และขอถวายเกียรติแก่พระนามของพระองค์
Stripes in every cell
โดยบาดแผลของพระองค์เราได้รับการรักษา ทุกเซลล์ทุกอวัยวะของเรา
in every function Thanks to Jesus for
เราขอขอบคุณพระเยซู
our youth and his renewal
สำหรับสุขภาพที่ดีและที่วัยหนุ่มของเราได้กลับคืนมา
a long life. He will satisfy us, Father.
พระองค์เติม เต็มเรา
Through Jesus' sacrifice, we have total and complete redemption.
โดยการสิ้นเสียสละของพระเยซูคริสต์เราได้รับการ ไถ่โดยสมบูรณ์
We are totally delivered from the devil
เราได้รับการปลด ปล่อย
in every way.
ถูกปลดปล่อยจาก มารซาตานในทุกๆทาง
We are new creation in Jesus Christ.
เราเป็นสิ่งที่ถูกสร้างใหม่
Our freedom has been bought and paid for.
ในพระคริสต์
Yes,
และ
we are forgiven.
เสรีภาพของเราได้ถูกซื้อมาแล้วโดยพระองค์
We are redeemed. We are free.
เราถูกไถ่
We are
เราเป็นไท เรามีอิสรภาพ
saying thank you, Lord. Hallelujah. In Jesus' name,
เราบอกว่าขอบคุณ พระองค์
we give thanks.
อธิษฐาน
Amen.
และขอบคุณในนามพระเยซูอาเมน
I'm going to read from 1 Corinthians 11:23.
จะอ่าน จาก 1 โครินธ์
For I have received of the Lord that which
ที่ว่าเราได้รับ
also I delivered into you, that the Lord Jesus, the same night which
พระเยซู
he was betrayed, took bread,
ผู้ที่ถูกยอมทรยศเพื่อเรา
and when he had given thanks, he
เมื่อพระองค์ขอบพระคุณแล้ว
break it.
ทรงหักขนมปัง
He break it and said, Take it,
พระองค์หักขนมปังและตรัสว่า
take, eat.
จงรับมันไว้
This is my body, which is broken for us.
นี่คือกายของเราที่แตกหัก เพื่อท่านทั้งหลาย
This do in remembrance of my
จงทำอย่างนี้เป็นที่
body.
ระลึก ถึงเรา
Let's eat it now. Thank you.
ขอให้เรารับประทานขนมปังด้วยกันค่ะและขอบคุณพระองค์
Paul goes on to say what he had received from the Lord. He said, in likewise,
นี่คือ ข้าพเจ้าได้รับจากพระเจ้า
took the cup after the supper
ช่วย หลังจากรับประทานอาหาร
and said,
แล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วย
"This cup
ด้วยกิริยาอย่าง
is the new covenant
เดียวกันถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่
in my blood. Do this in remembrance of me
คือโลหิตของเรา
every time you drink.
จงทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเรา เพราะ ว่าเมื่อ
Indeed, every time that you eat of this bread
ใดที่ท่าน กิน ขนมปัง
and you drink of this
และดื่มจากถ้วยนี้ท่านก็ประกาศการ
cup, you are remembering
วายพระชน
the death of our Lord
ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจนกว่าพระองค์จะเสด็จมา
until he comes." Those words that Yeshua said,
ถ้อยคำนี้ ที่พระเยซูคริสต์ได้พูด
this cup is the cup of the new covenant.
นั้น ถ้วยนี้เป็นถ้วย แห่งพันธสัญญาใหม่
It's actually the only place in the Bible
มา จาก พระคัมภีร์
where these two words are
ที่
together, the new covenant.
ถ้อย
It's such a common term for us as believers, new covenant, New Testament.
คือนี้ที่ ได้พูดถึงไว้ เป็น ในฐานะผู้เชื่อนั้นเป็น พันธสัญญา
And yet it occurs only once in Jeremiah chapter 31.
ใหม่ แต่ มันมีปรากฏครั้งหนึ่งในเยเรมีย์ บทที่ 31ในเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
And in relation to that prophecy, that the disciples would have certainly understood where it came from.
การคำพยากรณ์ สาวกนั้นเข้าใจว่ามันมา
They understood that here Yeshua is
จากที่ไหน และเข้าใจว่าที่นี่พระเยซูวา
declaring as himself as the fulfillment of the new covenant.
บอกว่าพระองค์นั้น พระองค์เองคือ
This blood
การสำเร็จตามคำเผยพยากรณ์นั้นพระองค์ได้สละพระ
that Jesus shed on the cross would be
ชนบนไม้กางเขน
that which gave authorization, gave power
เป็นการที่
to this new covenant as promised by the prophet Jeremiah
ให้ ทำให้ถูก ต้อง และเป็นการทำให้คำเผยของเยเรมีย์นั้น
some 500 years earlier. By means of saying,
750 ปี ก่อนหน้านั้นสำเร็จ
this is it.
และนี่แหละ
It's like, this new covenant is like
มันเหมือนกับ
Jesus
พระเยซูคริสต์นั้น
proposing us to him.
มั่นหมายเรา สำหรับพระองค์
And we celebrate that fact now that we are betrothed to him.
เอง เราเฉลิมฉลอง ว่าเรามั่นหมายกับพระองค์ แล้ว
Promised to make us his
พระองค์ทรงสัญญา
He promised
ว่าจะให้เราเป็นประชากรของพระองค์
to He promised
และพระองค์สัญญาที่จะเป็นพระเจ้าของเรา พระองค์สัญญา ที่จะให้บัญญัติอยู่ใน
that we will know him
หัวใจของเราที่เราจะรู้จักพระองค์
and that we will have knowledge because we have the Holy Spirit.
และเราไม่ต้องให้มีใครมาสอนเพราะเรามี
And he promised also something very special,
พระวิญญาณบริสุทธิ์และพระองค์สัญญา
that God will forgive our iniquities
พิเศษมากๆ พระองค์จะทรงโปรดยกโทษความ
He will remember
อธรรมทั้งสิ้นของเรา
our sins no more.
และจะไม่จดจำบาปของเรา
We remembering
อีกต่อไป
what Yeshua did for us on the cross.
เราระลึกถึงสิ่งที่พระเยซูทำ บนไม้กางเขนเพื่อเรา
And yet God is saying that he's forgetting, he's not forgetting, because there's a big difference between forgetting and remembering and not remembering.
พระองค์
Not remembering
ไม่ใช่ว่าพระองค์ลืม แต่พระองค์จะไม่ระลึกถึงอีกต่อไป
choice. Forgetting is something deliberate.
การที่จะไม่ระลึกถึงนั้นเป็นการตัดสินใจแต่ว่าการลืมนั้นเราไม่ได้ตั้งใจ
Can God really He can't forget. He remembers, but he's chosen not to remember.
พระองค์ไม่ ลืมหรอก แต่พระองค์จำได้ แต่พ
And so this
ระองค์เลือกที่จะไม่จดจำ
cup
ไว้
that we're celebrating now,
และเรา
celebrating that marvelous fact
ดื่มแก้วนี้
that God forgives our sins, that we betrothed to Yeshua,
ถ้วยนี้ เราเฉลิมฉลองการที่ พระองค์ทรงยกโทษให้กับเรา
and that we will be with him one day
และเรามั่นหมายกับพระองค์ และเราจะอยู่ กับพระองค์ในวันหนึ่ง
Kingdom of glory.
ใน
So let's pray together.
อาณาจักรแห่งพระสิริ
I invite all of you
ให้เราเฉลิมฉลองด้วยกัน
who are watching, those of you
ขอเชิญชวนผู้ที่ร่วม ชมอยู่
who are with us, just to take now
ผู้ที่อยู่กับ เราที่เรา
the cup,
นำ
and I will pray
ถ้วยนี้ มา
in Hebrew and also in English,
ผมจะอธิษฐานใน ภาษาฮิบรูและ
and then
ภาษาอังกฤษ
we will this cup.
แล้วเราจะรับด้วยกัน
Baruch atah Adonai אלוהינו, מלך העולם, בורא פרי הגפן, בשם ישוע. Praise you, O Lord our God, King of the universe,
สรรเสริญพระเจ้าพระเจ้ากษัตริย์แห่งจักรวาลผู้
who has created the fruit of vine.
ทรง
We know that Yeshua is the
สร้าง
true vine. We are his branch, we are connected with him.
และนี่คือ พระองค์ทรงเป็น เถาองุ่นที่แท้จริงเราเชื่อมกับพระองค์
Because of the vine died on the cross for our sins.
เพราะพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อ
Thank
บาปของเราขอบคุณพระบิดาบนสวรรค์ขอ
Father in heaven for giving us
ทรงยกโทษให้กับเรา
such wonderful thing of salvation, so rich, so free,
มันเป็นความรอดเป็นความมั่งคั่งเป็นเสรีภาพ
We just thank you because you bought us
เรา ขอบคุณที่ทรง
through that blood. You bought us with his
ซื้อเราด้วยพระ โลหิตของพระองค์เองเราสรรเสริญในพระนามอันทรงค่าของพระองค์อาเมน
Praise you now in his precious name. Amen.
Wow, this is such a powerful message that we just heard
เป็นถ้อยคำที่มีพลังมาก
about the blood of Jesus the stripes that he took
เกี่ยวกับพระโลหิตของ พระเยซูแล้วก็
for our healings. And maybe there are some of you
บาดแผลที่พระองค์แบก เพื่อเรา
sitting at home right now,
อาจจะมีพวกเราบางคนนะที่ดูอยู่ที่บ้าน
watching us many nations who
จากหลายประเทศทั่วโลก
ในตอนนี้
from the Lord.
ที่ต้องการการแตะต้องจากพระเจ้าต้องการถ้อยคำจากพระเจ้าต้องการการแตะต้องผมอยากจะ
ที่ต้องการการสัมผัสจากพระเจ้า อยากจะใช้เวลานี้เพื่ออธิษฐานเผื่อคุณ
ใช้เวลานี้อธิษฐานเผื่อ การ
And
ขอการรักษา
รักษาทางร่างกาย
now I want to invite
แล้วก็อธิษฐานเผื่อสถานการณ์ของคุณ
จะให้อาจารย์อับราฮัมและ
ขออาจารย์อับราฮัมและอาจารย์วินเซนต์
just to
อา
ที่จะอธิษฐ
pray over
จารย์
viewers.
วินเซนต์อธิษฐาน
าน เผื่อคนชมอยู่
ขอการรักษา
Our Lord Jesus, I'm from here,
พระบิดาพระเยซูคริสต์
Lord, to pray for you from Jerusalem.
เราลูก อธิษฐาน จากเยรูซาเล็ม
Jesus, I pray for all those who are sick.
อธิษฐานเผื่อทุก คนที่เจ็บป่วยในนามพระเยซู
Jesus, I ask for healing.
ขอการรักษา
We believe that you are the healer.
จากพระองค์ เราเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้เยียวยาแพทย์ผู้ประเสริฐ
Lord Jesus, Lord, many diseases.
รู้ว่ามีปัญหา มากมายในโลก
In Jesus' mighty name,
นี้โรคภัยไข้เจ็บ
we believe that you
มากมายใน นามพระเยซูเราเชื่อว่าพระองค์ขจัดสิ่ง
all these away from us.
เหล่านี้ออกไป
Pray for your children, Lord Jesus, everywhere and all the world.
จากเรา อธิษฐานเผื่อลูกๆของพระองค์จากทั่วทุกแห่งในโลก
Send blessing on them.
ขอให้พระพรไปถึงพวกเขาและขอ
Those things
การเยียวยาไปถึง
should come from
พวกเขา
the Lord. We don't trust anything else. Lord Jesus,
เราเชื่อแต่ในพระนามของพระองค์
here in the land of the Lord.
อธิษฐานเผื่อความต้องการของทุกคน
For those who are looking at us now,
เผื่อประชากรทุกคนที่
I ask you to bless all these needs.
ต้องการพระองค์
Give us
ขอพระองค์ทรงตอบความต้องการทั้งหมดของเขา
open the doors. You know, Lord, we are praying for open doors, for many options, many things that we need in our life.
ขอพระองค์ทรงเปิด ประตู ที่ประตูจะ เปิดออก ให้มีหนทางออก ในชีวิตของเรา
We trust you that you are the one who can
เราเชื่อว่าพระองค์คือผู้ที่จะต
our needs. Lord,
อบสนองให้กับ
also give us the wisdom to speak about you.
เราได้ และขอให้สติ ปัญญากับเรา
Because you are the one who, by the Holy Spirit, give
ด้วย
The power to speak
พระองค์ทรงประทานฤทธิเดช
people and to
แก่เราที่จะพูด
you are the
ที่จะนำคนมาหาพระองค์และจะรู้ว่าพระองค์คือพระเจ้าว่าพระบุตร
here
ของพระองค์
I
จากเยรูซาเล็มลูกขอมอบทุกคนและอวยพรทุกคน
everyone
Jesus
ในนามของพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเราอาเมน
Father in heaven, we thank you
พระบิดาบนสวรรค์เราขอบคุณพระองค์
this great gift you've given us is salvation.
ที่เรามีของขวัญที่ยิ่งใหญ่
We thank you, Father, that we are
คือความ รอดที่ทรงให้กับเราเราขอบคุณพระบิดาที่เราเป็นสิ่งที่ถูกสร้างใหม่แล้วในพระเมสสิยาเยชูวาเราขอบคุณพระบิดาสำหรับพระพรที่เราได้รับจากพระองค์และเดินทางพระองค์เราขอบคุณพระบิดาสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานเวลานี้ที่พระองค์จะแตะต้องหัวใจของทุกๆคน
Messiah Yeshua. We all need you, Father.
ที่เรารู้ว่าพระองค์ทรงรู้การต้องการของทุกๆคน
Need you. We just ask you, Father, now,
ไม่มี ใครเลยที่ไม่ต้องการพระองค์
in Yeshua's precious name, the name above all names,
ใน อธิษฐานในนามเหนือนามอื่นใดพระนามเยชู
the one who is the same yesterday,
วาผู้ทรงเป็นเหมือนเดิมเมื่อวานนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจ
today, and forever. As it was then.
ขอฤทธิเดชแห่งการเยียวยารักษายังในก่อนเป็นอย่างไรสมัยนี้ก็เป็นเช่นนั้น
And you're a good father, Father, you give
เราขอ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นพ่อที่แสนดีจะให้กับลูก
You are now asking,
สำหรับ คนที่กำลัง
seeking and searching your face, the Father, for healing,
แสวงหา
for restoration,
การ รักษาสำหรับการกลับสู่สภาพดี
for comfort,
สำหรับการปลอบโยนไม่ว่า
for whatever
จะเป็นอะไรก็ตามเราขอในนามพระเยซูวาพระพรเหนือพวกเขาทุกๆคนพระบิดาเราได้รับความรอด
spirit and soul.
ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณเราขอการรักษาอย่างสมบูรณ์สำหรับทุกๆคนจนกระทั่งวันนั้นที่พระเยซูเสด็จกลับมาเราจะเป็นเหมือนกับพระองค์เพราะเราจะเห็นพระองค์อย่างที่พระองค์เป็นและเราจะอยู่กับพระองค์ตลอดไปนิรันดร์กาลในนามเยซูวาอาเมนพระบิดาเราจดจำว่าพระองค์อยู่ที่นี่เคยอยู่ที่นี่ในสถานที่แห่งนี้และ
From the dead, that the Holy Spirit raised you from the dead.
พระวิญญาณของพระองค์ที่นำ
Father, that same Spirit, Father, we know that
ให้พระ เยซูคริสต์เป็น ขึ้นมาจากความตาย พระวิญญาณองค์
so many are watching right now,
เดียวกันนั้นเรารู้ว่าคนที่
are joining right now, Father,
กำลังชมตอนนี้ที่ ร่วมชมกับเราเวลานี้
I just ask, God, that your Spirit will so permeate
เราขอที่พระวิญญาณของพระองค์จะเข้ามาที่ห้องที่สถานที่ที่พวกเขาอยู่ใน
that your presence will be
เวลานี้
Father, I just ask God for each one that has a need,
พระ บิดาเราขอสำหรับเรา แต่ละคน
that has a touch right now, that desires needs a
ที่มีความต้องการที่ ต้องการการแตะต้องจากพระองค์
There is healing, Father.
ต้องการการแตะต้องการเยียวยาจาก
It's not a small thing for you, Lord.
พระองค์ ไม่ใช่สิ่งเล็ก สำหรับพระองค์
Your hand is not too short, Lord.
พระองค์ทำได้พระหัตถ์ของ พระองค์ไม่สั้น
Lord, you have the authority and all the power, Father.
และพระองค์มีสิทธิอำนาจมีฤทธิ์เดชทั้งสิ้น
Follow this pastor right now in the name of Jesus.
เราขอพระบิดา ในพระนามพระเยซู
Touch each soul, Father, each heart, Father,
ที่พระองค์จะ แตะต้องทุกชีวิต ทุกดวงจิต
life, Father.
ทุกชีวิต
We plead the blood of Jesus over these ones that are watching.
เรา ปกคลุมด้วยพระโลหิตของพระเยซูทุกๆคนที่กำลังชมอยู่
In the name of Jesus, we speak right now.
เรา
In Jesus' name.
อธิษฐานว่าจงหายโรคหายดีในนามพระเยซูอาเมน
Now we have an exciting worship song coming from Taiwan called
ตอน นี้เรามีการนมัสการจากไต้หวัน
Via Dolorosa.
เวียโดโรซา